ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวที่ ตอนนี้มีคนถามเล็กซี่มาเยอะมากว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่เขามีแฟนแล้วหรือยังหรือยังไม่มีคะพี่เล็กซี่อ่าพี่เล็กซี่เคลียร์ชัดๆหน่อยหนูอยากฟังจากปากพี่เล็กซี่จังเลยขอบคุณขอบคุณและขอบคุณสำหรับข้อความต่างๆที่ส่งมาค่ะถามกันว่าพี่เล็กซี่โป๊ปธนวรรธน์หรือพี่โป๊ปหรือพี่หมื่นของใครหลายๆคนเนี่ยนะเขาโสดจริงหรือเปล่าเขามีแฟนหรือเปล่านะฮะหลังจากที่สืบเนื่องมาก่อนคุณผู้ชมสืบเนื่องมาจากน้องเบลล่ารานีค่ะแม่กาลเกตนะคะหรือแม่นายของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่ามีข่าวนะฮะกับหนุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนุ่มนอกวงการนะหนุ่มไฮโซชื่อดังเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งคนก็ถามว่าอ้าวแล้วสรุปสิ่งที่เราร่วมกันพายกันมาล่ะพี่เล็กซี่ยังไงและความสัมพันธ์กับโป๊ปกับเบลล่าเนี่ยเขาเป็นแฟนหรือเขาเป็นคู่จิ้นหรือยังไงกันคะเคลียร์ชัดๆตรงนี้ก่อนนะทุกคนขาโป๊ปกับเบลล่าเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันนะฮะในละครในชีวิตจริงเราก็พยายามพายแล้วก็เข้าใจว่าอุ๊ยเขากำลังจีบกันหรือเปล่านะฮะอ่ะเราก็ร่วมเชียร์กันมาโดยตลอดแหละแต่ต้องเคารพในการตัดสินใจนะคุณผู้ชมหรือข่าวที่มันเกิดขึ้นรอรอในที่นี้คือรอฟังจากปากของเจ้าตัวดีที่สุดนะฮะสิ่งที่เราคิด กับสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็ได้นะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกว่าอ่ะทางฝั่งเบลล่าเดี๋ยวรอให้น้องมาตอบถึงความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มนะฮะส่วนหัวใจของคุณโป๊ปธนวรรธน์เป็นอย่างไรบ้างมีแฟนแล้วหรือยังหรือว่าโสดอยู่จริงหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะโป๊ปธนวรรธน์พี่เล็กซี่บอกตามตรงนะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีเสน่ห์มากคือสืบเนื่องมาจากคุณโป๊ปเนี่ยเขาไปร่วมงานเปิดค่ายเพลงของ บี อี ซี Music ค่ะคุณผู้ชมของในเครือของทางช่อง สาม เอส ซี เนี่ยแหละนะโป๊ปธนวรรธน์เขาก็ไปร่วมงานด้วยซึ่งน้อยครั้งนะที่จะเห็นโป๊ปเนี่ยไปปรากฏตัวในงานต่างๆซึ่งงานนี้ค่ะเราเห็นเลยถึงความน่ารักของโป๊ปแล้วน่ารักมากน่ารักขนาดไหนรู้ไหมคุณผู้ชมคือเขาเนี่ยปรากฏตัวในงาน ดาราปกตินะดาราเขาก็จะเดินกันไปปกติแต่โป๊ปเนี่ยปรีเข้าหาแฟนคลับเลยปรีเข้าไปแบบทักทายแฟนคลับเลยนะฮะอันนี้คือหนึ่งเสน่ห์ของโป๊ปที่มีมาโดยตลอดนะฮะทำให้แฟนคลับเห็นว่าโอ้โหคนนี้แหละมันน่ารักจริงนะฮะส่วนเขาโสดหรือไม่โสดเนี่ยดูจากสีหน้าก่อนดูจากหน้าตาดูจากท่าทางนะฮะดูสดใส สดใสขึ้นแล้วดูอ๋อหล่อขึ้นอ่ะดูน่ารักขึ้นเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย เท่าที่พี่เล็กซี่ไปสืบทราบมานะฮะตอนนี้เนี่ยคุณโป๊ปเนี่ยโสดยังไม่มีหวานใจยังไม่มีแฟนนะคะอาการของคนอกหัก แทบจะไม่ค่อยได้เห็นอาการของคนอกหักสักเท่าไหร่จะเห็นอาการของคนดูมีเสน่ห์เห็นอาการของคนดูแบบเหมือนย้อนวัยไปเป็นเด็กดูแบบน่ารักดูไม่รู้จะสรรหาคำใดเลยนะคุณผู้ชมแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโป๊ปธนวรรธน์โสด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ณวันที่เราจัดรายการอยู่ตอนนี้นะคุณผู้ชมคดีจะพลิกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโป๊ปโสดสนิทน้องที่ถามมานะฮะว่าโป๊ปเนี่ยโสดจริงหรือเปล่านะฮะเล็กซี่ยืนยันแบบนี้ค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับความโสดของคุณโป๊ปนั่นเองค่ะเอาเป็นว่ารอจับตาดูต่อไปแล้วกันว่าของเอ่อความสัมพันธ์โป๊ปกับสาวๆนะฮะจะมีหวานใจคนไหนหรือคุณโป๊ปจะจีบใครรายการของเราเนี่ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนทราบอย่างแน่นอนนะฮะแต่หนึ่งสิ่งค่ะคุณผู้ชมคะฝากติดตามเราทุกแพลตฟอร์มนะเพราะเราจะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารของดารานักแสดงแบบ exclusive และแบบเจาะลึกและกล้าฟันธงแบบนี้แหละค่ะว่าโป๊ปโสดก็คือโสดนะฮะฟันธงไปก่อนส่วนจะหน้าแตกหรือไม่หน้าแตกเนี่ยว่ากันอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆ รอผลงานของโป๊ปอยู่นะช่อง สาม เอส ดี ขา รอละครของโป๊ปอยู่นะเมื่อไหร่คะเราก็รอกันมานานแล้วนะคะมีละครสักเรื่องสองเรื่องให้เรากระชุ่มกระชวยกันหน่อยอยากเห็นนางเอกของโป๊ปเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นใครนะฮะรอติดตามผลงานค่ะเมื่อไหร่จะเปิดกล้องเมื่อไหร่จะมีโปรเจกต์ก็อย่าลืมนะคะก็บอกเราด้วยเดี๋ยวเราจะนำเสนอข่าวให้นั่นเองค่ะ